แต่ว่ามันต้องออกมาน่ารักแน่ๆเลย อันนี้เป็นชุดฮอตฮิตเลยแหละค่ะทุกคน ราคาหลักร้อยค่ะทุกคน ให้เซโนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แหม่ม MeganeMam นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมา Unbox and Haul ค่ะ เย้ โดยคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่แหม่ม Unbox เสื้อผ้านั่นเองค่ะ เป็นเสื้อผ้านะคะที่แหม่มสั่งมาจากแอป Shopee ค่ะ เสื้อผ้าพวกนี้นะคะจะเป็นร้านที่เป็นจากจีนเนาะ ซึ่งใช้เวลาในการรอของนะคะ จะประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะ ก็ประมาณ 1 เดือนเนาะ รับรองค่ะทุกคนว่าเสื้อผ้าทุกชิ้นเนี่ยน่ารักสุดๆไปเลยละค่ะ ขอแอบกระซิบนะคะว่าเสื้อผ้าทุกตัวเนี่ยราคาหลักร้อยค่ะทุกคน ถึงจะรอของนานนะคะ แต่เชื่อว่าความน่ารักเนี่ยจะทำให้ทุกคนหายหงุดหงิดเป็นปลิดทิ้งแน่ๆค่ะ เย้ ดีมากเลยค่ะทุกคน เชียร์ค่ะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่ม unbox กันเลยดีกว่าค่ะ เย้มาค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มกันที่ถุงแรกนะคะ นั่นก็คือถุงนี้นั่นเองค่ะ เราจะเริ่มจากถุงที่เป็นถุงขนาดเล็กก่อนนะคะ <laughs> อันนี้แหม่มซื้อมาจากร้านไหนวะ ชื่อร้านนะคะ ชื่อร้านว่า Luna เก็บค่ะทุกคน มันเป็นร้านจากจีนเนาะ ชื่อก็จะแบบแปลกๆหน่อยนะคะ <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นถุงเล็กนะคะ เราจะมาเริ่มแกะกันเลยเนาะ เป็นชุดกระโปรงนะคะ 2 ชุดค่ะทุกคนจ้าจางเราจะมาแกะกันก่อนนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะ เวลาที่เราแบบว่าซื้อเสื้อผ้าจากจีนใช่ไหมคะ เราก็จะต้องแบบมาดูไซส์ด้วยเนาะ เพราะว่าเหมือนสาวจีนนะเขาก็จะตัวเล็กนะคะ อันนี้แหม่มสั่ง Size M มาเนาะ เผื่อไว้เพราะแหม่มไม่รู้ว่าแบบแหม่มจะใส่ได้หรือเปล่านะคะ มันก็จะเป็นชุดกระโปรงนะคะ สีฟ้า แล้วก็เป็นข้างนอกที่มันจะมีโบนะคะ สีขาว กับอีกอันนึงจะเป็นสีดำ อันนี้นะคะ กับอันนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาแกะกันก่อนเนาะ มาเริ่มกันที่ชุดสีฟ้านะคะทุกคน อุ้ยแม่มจะใส่ได้ไหมนะ <laughs> ว้าว น่าจะได้อยู่นะคะ ผ้าแบบบางๆนะคะ ไม่ได้หนามาก แต่มันน่าจะใส่สบายเนาะ จะเป็นชุดกระโปรงนะคะ สีฟ้า แล้วก็จะมีกิมมิคตรงนี้นะคะ กิมมิคตรงข้างหน้านี้นะคะ เป็นโบ เอาไว้ผูกโบ อันนี้เห็นไหมเอ่ย แล้วตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นผูกโบนะคะ เฮ้ย น่ารักอะ่ะ แล้วก็เราจะมาดูกันที่ถุงต่อมานะคะ ซึ่งมันจะเป็นชุดที่เป็นแบบเดียวกันเนาะที่แหม่มซื้อมา แต่แหม่มซื้อมา2สี คิดว่าน่าจะใส่ได้นะคะ ดูจากความยาวแล้ว ว้ เรื่องนี้เป็นแขนตุ๊กตานะเป็นแขนตุ๊กตาหรือเปล่าอ๋อเป็นแขนตุ๊กตาเหมือนกันนะคะนี่ค่ะทุกคน น่ารักไหมมันก็จะเป็นแขนตุ๊กตาอย่างนี้นะ น่ารักอะ ช่วงนี้แบบแหม่มกำลังอินกับแขนตุ๊กตานะคะ ใส่แล้วมันจะดูแบบน่ารักมากเลยไหนเราจะมาลองใส่ให้กับน้องชุดก่อนดูซิว่ามันจะได้ไหม มันผูกโบไม่ค่อยสวยนะคะแต่ว่า มันจะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน <laughs> น่ารักอะ
Think I've been here before.
พอแหม่มใส่แล้วสายมันยาวเกินไปแหละ ทุกคน
I know that I must have met you in a past life. Got my heart on the floor. Go slow. Go slow. Keep me falling for you all night. Tell me now, you're the one I've been dreaming about for my whole life. Had you
MeganeMam มาค่ะต่อมาเราจะมาที่ถุงต่อมานะคะ นั่นก็คือถุงขนาดเท่านี้นั่นเองค่ะชื่อร้านว่าชัยนากิจ20177ค่ะ นั่นเอง เราจะมาแกะกันก่อนนะคะ แกะมาแล้วนะคะก็จะมี2ชิ้นนั่นเองอันนี้แหม่มสั่ง Size M มาทั้งคู่นะคะ ว้าว ทุกคน น่ารักไหมคะมันจะเป็นแขนตุ๊กตาแหละ น่ารักอ่ะ <laughs> ต่อมาเราจะมาดูที่อีกตัวนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแขนตุ๊กตาเหมือนกันนะคะโอ้แต่อันนี้น่าจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงหรือเปล่านี่น่ารักไหมทุกคนเป็นแขนตุ๊กตาเหมือนกันนะคะแบบนี้เสื้อมันก็จะแบบใส่สบายอะค่ะแบบว่าบางๆ
The sound of your voice in a crowd calling my name, yeah, you captivate. Oh.
MeganeMam เราจะมากันที่ถุงต่อไปนะคะถุงนี้นั่นเองค่ะอันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่าร้านนี้น่าจะสั่งเยอะหรือเปล่า อันนี้ซื้อจากร้านชะยายอย1816ถ้าอ่านผิดนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเราจะมาแกะกันเลย เราจะมาเปิดกันเลย เป็นเสื้อสีขาวอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้แหม่มสั่งไซส์ S มานะคะเพราะว่าแหม่มดูจากในรูปแหม่มคิดว่ามันน่าจะเป็นทรงแบบใหญ่ๆก็เลยคิดว่าไซส์ S น่าจะได้อยู่ โอ้ ก็เป็นทรงใหญ่จริงๆค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะน่ารักค่ะทุกคนดูดี น่ารักมากเลย ชิ้นต่อมาอันนี้ก็เป็นไซส์ S เหมือนกันนะคะ เพราะแหม่มดูจากในรูปน่าจะเป็นทรงใหญ่ เขียนว่า Hot เวอร์ชันเกาหลีฟองแขนเสื้อค่ะ เขียนแปลกๆ นี่ก็จะเป็นแขนแบบทรงพองๆอย่างนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นผ้าบางๆนะคะ ประมาณนี้ น่ารักอ่ะ เป็นแขนตุ๊กตาค่ะทุกคน แหม่มซื้อมา 191 บาท แล้วต่อมานะคะอีก2ตัวค่ะ แค่เห็นสีอะค่ะทุกคน มันก็น่ารักมากแล้วอะเนาะ อันนี้แหม่มสั่งไซส์ S มาค่ะ เป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนนะ ถึงมันจะไม่ใช่หน้าหนาวนะคะ แต่ว่าก็เก็บเอาไว้ใส่หน้าหนาวปีนี้ได้แล้วกันเนาะ แต่สีมันแบบน่ารักมากเลยค่ะแหม่มก็เลยอดใจไม่ไหวนะคะ ด้วยความสีเขียวม่วงนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลย ไม่มีตำหนินะคะทุกคนค่ะ นี่ก็แบบไหมพรมมันไหมพรมใช่ไหมพรมหรือเปล่า มันจะหลุดลุ่ยมาแต่ก็ตัดได้นะคะ ไม่มีปัญหา นี่แหม่มซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย336 บาท ไม่แย่นะคะทุกคน น่ารักอะ่ะ เดี๋ยวแหม่มจะขึ้นราคาไว้ให้เหมือนก่อนหน้านี้จะไม่ได้อ่านราคาให้เนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเสื้อคลุมไหมพรมคาร์ดิแกนเหมือนกันค่ะ สีฟ้าสดใสมากเลย เรามาในธีมสีฟ้านะคะดู <laughs> อันนี้แหม่มซื้อไซส์ M มานะคะ เพราะว่าร้านเขาอะค่ะเหมือนมันไม่มีไซส์ S อะทุกคน ก็เลยซื้อไซส์ M มานะคะ อันนี้ราคา 318 บาท น่ารักตะมุตะมีมากตัวใหญ่เลยวะเนี่ย น่ารักมากเลยทุกคน จะร้อนไหมเนี่ย ไม่หนาเท่าไหร่ค่ะทุกคน แต่ว่าแบบน่ารักมากเลยเป็นก้อนเมฆค่ะ
You captivate me, baby. Cover me in a dream of love. Love, love. You're pulling on my sanity at the seams. I need you next to me. Can't
MeganeMam ต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ แหม่มซื้อจากร้าน Woman Clothing Store หรือ Store นะคะ มีอยู่ 4 ชุดค่ะอันนี้ นะคะจะเป็นชุดที่มาในธีมดำนะคะทุกคน <laughs> มากันที่ชุดกระโปรงนะคะ อันนี้เป็นชุดฮอตฮิตเลยแหละค่ะทุกคน จะเป็นเดรสสีดำนะคะ แหม่มซื้อมาไซส์ S นะคะ เพราะแหม่มเห็นไอตัวตารางวัดอะค่ะ ใช่ร้านนี้หรือเปล่า มันดูเหมือนกับว่ามัน น่าจะใส่ได้ถ้าสั่ง S มา ก็เลยสั่ง S มาค่ะทุกคน เป็นชุดฮอตฮิตที่คิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นที่มันจะมีส่วนข้างบนเป็นอย่างนี้ค่ะ ใช่ไหม ต้องเคยเห็นแน่ๆแหละ แหม่มอะเห็นมานานแล้วก็เลยลองดูก็ได้ <laughs> มันจะเป็นเดรสอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีไอ้เสื้อคลุมอันเนี้ยปิดไว้เนาะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ตัวต่อมา อะไรอะไรวะอ้าวเป็นชุด2ชิ้นนะคะทุกคน จะเป็นเสื้อแบบนี้เนาะ เป็นเสื้อแบบพองๆอะค่ะ ซื้อชุด2ชิ้นก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแบบเราสามารถ mix and match ได้เนาะว่าแบบเราจะเอาเสื้อนี้ไปใส่กับอีกลุคนึง หรือว่าเอาไอ้เสื้อตัวนี้ไปใส่อีกลุคนึงนะคะ ซึ่งแบบว่าซื้อ2ชิ้นก็คุ้มอยู่นะคะทุกคน อันนี้แหม่มซื้อมา 424 บาทค่ะ ก็อาจจะราคาสูงหน่อยนะคะ อันนี้ นี่มันก็จะเป็นชุดกระโปรงนะคะ ขาวดำอย่างนี้เนาะ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นกระดุมนะคะ แล้วก็เสื้อไอ้สีขาวเมื่อกี้ข้างในใช่ไหม แล้วก็มีริบบิ้นเอาไว้ผูกเอวค่ะทุกคน และต่อมานะคะก็จะเป็นชุด นี่นั่นเองค่ะ เห็นจากภายนอกก็น่าจะพอเดาได้ใช่ไหมเอ่ย ดูสิน่ารักมากๆเลย อันนี้แบบสั่งมาไซส์ S นะคะ เพราะอันนี้เหมือนมันจะมีตารางวัดให้อยู่นะคะ แล้วแบบดูแล้วน่าจะใส่ได้อยู่ มันจะเป็นชุดกระโปรงนะคะ ทุกคน เป็นชุดกระโปรงยาวนะ มีสายนี้ด้วยให้ผูกโบนะคะ มันจะต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลยทุกคน น่ารักมากเลยอะดูสิ และต่อมาจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ มันจะเป็นเสื้อนะคะ เสื้อเชิ้ตเนาะ แล้วก็จะมีชุดที่เป็นชุดคู่กันนะคะ แล้วแม่มองว่าชุดนี้น่ารักดีค่ะทุกคน อันนี้ไม่จำเป็นที่แบบจะต้องเป็นแค่สายหวานหรือสาวหวานเท่านั้นใส่อะไรเงี้ย อันนี้แหม่มสั่งมาไซส์ S นะคะ เพราะว่าเหมือนมันมีตารางบอกเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ น่ารักมากเลยทุกคน เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้องหยิบมาคู่กับตัวนี้ด้วย เขาก็จะมีเข็มขัดให้นะคะ ใครดื้อนะจะตีเลย นี่เป็นเสื้อกั๊กนะคะทุกคน แบบนึกชื่อไม่ออก เป็นเสื้อกั๊กนั่นเองค่ะ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่เป็นเชิ้ตแขนยาวเนาะกับเสื้อกั๊ก แล้วเหมือนเขาอ่ะมีขายแบบแยกด้วยนะคะ ว่าแบบถ้าสมมติเรามีเชิ้ตสีขาวอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ เราก็ซื้อเป็นแค่เสื้อกั๊กอย่างเดียวก็ได้ มันมีขายแยกอยู่ค่ะทุกคน น่าสนใจไม่น้อยนะคะ แล้วก็นี่มีเข็มขัดด้วยเอาไว้รัด สวย
I don't wanna miss your energy. So tell me now, you're the one I've been dreaming about for my whole life. Had you on my mind, oh, hear the sound of your voice in a crowd, calling my name, yeah, you captivate.
MeganeMam ต่อมาค่ะทุกคนจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วนะคะ เย้ นั่นก็คือถุงใหญ่อันนี้นั่นเองร้านนี้แหม่มน่าจะซื้อเยอะที่สุดนะคะ มีทั้งหมด 4 ชุดนะคะ แล้วก็เป็นชุดเดรสทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นชุดที่แบบเป็น 2 ชิ้นนะคะ น่ารักมากเลยทุกคน เขาบอกว่าน่ารักค่ะ <laughs> มาเราจะมาแกะกันทีละชิ้นก่อนนะคะ นี่นะคะเป็นชุดตัวที่ 1 ไม่ใช่ อันนี้เป็นตัวเสื้อคลุมนะคะ จะเป็นแนวเดียวกับไอตัวเสื้อคลุมอันแรกที่แบบโชว์ไปนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแขนสั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดตัวที่เอาไว้ใส่กับคู่กันนะคะ มันจะเป็นเดรสอะทุกคน มันก็เหมือนจะยืดได้ด้วยนะคะเดรสตัวนี้ ซื้อมาไซส์ M นะคะ น่าจะใส่ได้นะคะ มันยืดได้นิดนึง มียางยืดอยู่ข้างหลังอยู่ค่ะตรงนี้นะคะ คู่กับตัวนี้ที่เป็นเสื้อ น่ารักค่ะทุกคน แบบว่ามันต้องออกมาน่ารักแน่ๆเลย แบบว่าแบบใส่ได้นะ ใส่ได้แหละ ได้ไหมนะ ได้ นะคะ อันนี้แบบสั่งเผื่อมาด้วยเนาะ เพราะว่าถ้ากลัวว่า เอ้ยไม่ใช่ ถ้าซื้อไซส์ S กลัวว่าอาจจะใส่ไม่ได้ เพราะว่าสาวจีนตัวเล็กนะคะ ต่อมาเป็นชุดคู่เหมือนกันค่ะ แหม่มมาซื้อมา2สีเลยทุกคน โอ้ยร้านนี้น่ารักมากเลยทุกคนห้ามพลาด นี่มันก็จะเป็นแขนตุ๊กตาอย่างนี้นะคะ เหมือนกันเลย แล้วก็เป็นกระโปรง แล้วก็อ้าวเมื่อกี้แหม่ม เอาไว้ไหนเนี่ย อ๋อ ยังไม่แกะ <laughs> เป็น เสื้อสายเดี่ยวยีนเหรอ กลิ่นยีนแรงมากเลยทุกคน นี่มันก็จะเป็น เสื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็มาผูกข้างหน้าเนาะ นี่เป็นสายผูก นี่แหม่มซื้อมาเป็นสีฟ้านะคะ เป็นสเกิร์ตสีฟ้ากับอันนี้เป็นสี blue นะคะ จะเป็นสีเข้ม น่ารักอะทุกคนมันต้องน่ารักแน่ๆเลย ขนาดแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็แบบมองว่าน่ารักแล้วนะคะ แล้วก็อันร้านเนี้ยก็คือสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะซื้อชิ้นเดียวก็ได้ หรือว่าจะซื้อแบบเป็นเซ็ตก็ได้นะคะ อันนี้แหม่มซื้อมา 300 บาทค่ะทุกคน ราคา กลางๆหรือเปล่านะ <laughs> ต่อมาจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นสไตล์เดียวกันนะคะ แต่ว่าคนละสี แบบซื้อมาเป็นสี white skirt นะคะ กระโปรงสีขาว แล้วก็เป็นอันนี้ยีนเหมือนกันเลย แต่เป็นสี light blue นะคะ มันจะมีความอ่อนกว่านะคะ อันนี้จะเป็นสี blue เนาะ อันนี้สี light blue นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไว้ผูกเอาเนาะ อันนี้แหม่มซื้อมาไซส์ M นะคะ ร้านนี้เหมือนมีคนไทยซื้อเยอะอยู่เหมือนกันค่ะทุกคน แล้วเหมือนแหม่มอ่านพวกคอมเมนต์ใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าเหมือนไซส์กระโปรงอะค่ะ มันจะมีความสั้น แหม่มก็เลยสั่ง M มาเพื่อเผื่อให้มันยาวขึ้นสักเซนหนึ่งนะคะ มันน่ารักตรงที่มันเป็นแขนตุ๊กตาทุกคน แล้วเราก็สามารถแบบไปใส่แค่ชุดเดียวก็ได้นะคะ แบบไม่จำเป็นต้องใส่เป็นเซตอย่างเงี้ย โอ้ยมันน่ารักมากเลยทุกคน ดูดิ น่ารักมากเลย ใส่คู่กันนะคะอย่างนี้ช่วยรวมร่าง <laughs> น่ารักสุดๆเลยอ่ะ เหมือนธีมที่ผ่านมานี่ เหมือนจะซื้อเป็นสีขาวกับฟ้านะคะ เข้ากับธีมวันนี้เลย เป็นขาวกับฟ้านั่นเอง <laughs> ต่อมานะคะจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะ จะเป็นแนวเดียวกันเลยค่ะ ก็คือจะเป็นชุดเสื้อนะคะกับยีนเนาะ แต่อันเนี้ย เหมือนจะเป็นยีนอีกทรงหนึ่ง แต่เป็นกระโปรงเหมือนกันค่ะ นี่จะเป็นยีนแบบเสื้อกั๊กนะคะ อันนี้ แล้วก็ แหม่มซื้อมา 434 บาทนะคะชุดนี้ อันนี้แหม่มก็สั่ง Size M มาเหมือนกัน เพราะกลัวว่ากระโปรงมันจะแบบสั้นเกินไปอะไรเงี้ย จะเป็นเวอร์ชันเดียวกันเลยค่ะ แต่อันนี้จะเป็นแขนยาวเนาะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน มันจะเป็นแบบ แขนจ้ำเหรอคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ นี่มันก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะคะ น่ารักอะ เราก็ใส่คู่กับตัวยีนอันนี้เนาะที่เป็นเสื้อกั๊กนะคะ
You captivate me, baby, baby. Ooh, it's almost too much.
MeganeMam
ทุกคนสมกับการรอคอยนะคะ ทั้งหมดประมาณเกือบเดือนเนาะแต่ชุดเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็น Unbox and Haul ทั้งหมดค่ะทุกคน เย้ แหม่มซื้อมานะคะ ทั้งหมดจะมี 16 ตัวนะคะทุกคน 16 ตัว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแหม่มจะขึ้นราคาไว้ให้เนาะแล้วก็รายละเอียดของร้านนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะใส่ไว้ให้ใน description box นะคะข้างล่างเนาะเสื้อผ้านะคะ น่ารักทุกตัวมากเลยค่ะทุกคน ถ้าสนใจนะคะก็ลองไปคลิกนะคะ เช็คกันดูได้เนาะเย้เป็นไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาตาเน่ <laughs> ว้าว แผ่นเป็นโฮโลแกรมด้วยอะทุกคนดูดิ ปิ้วปิ้วใช้เป็น reflect ได้ปะว้าว
You captivate, oh.